ครับผมเดี๋ยววันนี้นะเราจะมาทำการทดสอบเปรียบเทียบให้ลูกค้าได้เห็นเลยว่า เรือสูบน้ำ2จังหวะและ4จังหวะนี่ ความแรงต่างกันแค่ไหนนะผมว่าตัวไหนจะแรงกว่ากันนะโอเคเรามาดูกันเลยตัวนี้นะ นี่จะเป็นเครื่องยนต์สีส้มนะครับจะเป็นเครื่องยนต์2จังหวะนะครับผมส่วนสีแดงของเราจะเป็นเครื่องยนต์4จังหวะนะครับผม โอเคเรามาทำการทดสอบกันเลยนะครับผม ตามเลยครับผม
สตาร์ทแต่นี่
เร่งเร่งเลยครับผม
เร่งเลยเร่งเลย
เร่งสุดเลยเร่งสุดเลย นี่2จังหวะนะครับผม ของผมจะเป็น2จังหวะส่วนนี้จะเป็น4จังหวะนะครับมาเลยระดับเดียวกันนะ เรามาดูความแรง กันนะครับผม มาด้วยประมาณตัวเลขกันเลย เรา ผมมันต้องทำกันว่าผมทำกัน มันประมาณหนัก
สองจังหวะ เออ
มันปรับแง่เนาะ ไม่ประทับใจเวลาภายใน เรามาดูปรับกระจายนะครับผมปรับเลย โอเคดูนี่คือน้ำนะ โอเค ปรับไกลเลย ผ่อนลงเลยผ่อนลงเลย
เราจะมาทำการทดสอบเปรียบเทียบ ในระยะสายส่ง 100 เมตร ระหว่างเรือสูบน้ำ4จังหวะ และเรือสูบน้ำ2จังหวะ ให้ลูกค้าดูเลยครับผม
เราให้ดูคร่าวๆนะ ความแรงนะครับผม ความแรงนะครับในระยะ100 เมตรนะครับผมของเครื่องยนต์2จังหวะนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะมาปรับให้ดูนะครับผม นี่นะอันนี้ยังเป็นฝอยดีนะกรณีเราลด ต้นไม้ลดผักนะครับผมพืชผักนะ โอเค เดี๋ยวปรับหัวให้ดูอีกทีนึงนะ โอเค โอเค ความแรงของเครื่องยนต์4จังหวะนะว่าน้ำแรงขนาดไหนนะเดี๋ยวเราจะปรับกระจายให้ดูนะครับผม โอเค แรงนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะให้มาให้ดูระยะเดิมที่เราเคยทำไว้นะ เมื่อเปรียบเทียบกับ2จังหวะนะตัวนี้ก็จะจริงๆก็ จะเบากว่า2จังหวะนิดหน่อยนะก็ไม่ถึงกับแรงมากนะ เดี๋ยวเราจะปรับไฟให้ดูนะ โอเค นี่ ตำแหน่งเดิมนะของ2จังหวะจะอยู่ตรงนู้นนะอันนี้คือของ4จังหวะนะครับผม มาให้เห็นถึงความแตกต่างนะก็ที่เห็นได้ชัดเลยก็คือ2จังหวะนี้จะแรงกว่านะครับผมแรงกว่าเครื่องยนต์4จังหวะนะ ซึ่ง ข้อเสียก็คือของ2จังหวะก็คือเสียงจะดังกว่า4จังหวะนะครับผม นี่เรือนะครับผม เดี๋ยวขอบคุณนะ
ส่วน 4 จังหวะก็ได้เรื่องของการประหยัดน้ำมันนะครับผม
ถ่ายยาก โอเคก่อนหนึ่งต้องขอขอบคุณทีมงานทุกคนนะครับผมที่มาช่วยถ่ายทำทดสอบการทดสอบเรือในวันนี้นะครับผม ก็ขอบคุณนะครับผมโอเค ลูกค้าก็ตัดสินใจเลือกเลยนะครับผมว่าแบบไหนที่เหมาะกับการใช้งานของลูกค้านะครับผมถ้าแบบชอบแรงๆก็2จังหวะนะครับผมถ้าก็จะเสียงดังแต่ถ้าเงียบๆก็4จังหวะนะครับผม โอเควันนี้ต้อง ขอลาไปก่อนนะครับผมโอเคขอบคุณครับ
ครับผมเรามาทำการสรุปนะครับผมสเปคของเรือรดน้ำ4จังหวะและ2จังหวะนะครับผมต่างกันยังไงนะครับผม เครื่องยนต์4จังหวะนะครับผมใช้ เครื่องยนต์ TEAM WE MODEL GX 35ส่วน2จังหวะใช้เครื่องยนต์ TEAM WE MODEL 520นะครับผม น้ำมันเชื้อเพลิงที่ใช้เป็นน้ำมันเบนซินและแก๊สโซฮอล์9195นะครับผมในส่วนของ2จังหวะต้องผสมออโตลูปนะครับ ส่วน4จังหวะไม่ต้องผสมออโตลูปนะครับ ปริมาตรกระบอกสูบของ4จังหวะอยู่ที่ 35cc 2แรงม้าส่วนปริมาตรของกระบอกสูบของ2จังหวะ อยู่ที่ 52cc 4แรงม้านะครับผม ขนาดของท่อส่งน้ำนะครับผมอยู่ที่นิ้วครึ่งนะครับผมขนาดเท่ากัน ทั้งสองสามารถ ใช้สายส่งได้สูงสุดถึง100เมตรนะครับผมส่วน2จังหวะจะมีความแรงกว่าครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจเรือรดน้ำ2จังหวะและ4จังหวะ สามารถโทรมาหรือแอดไลน์มาได้ที่เบอร์ 0611188384 ทางร้านเราทำการทดสอบเรือทุกลำก่อนจัดส่งให้ลูกค้าพร้อมส่งคลิป ให้ลูกค้าดูนะครับผมเพื่อให้ลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าซื้อเรือจากทางร้านเราไปใช้งานได้ 100% แน่นอนครับผม มีบริการหลังการขายและการรับประกันให้ลูกค้า 6 เดือนคาบูและคอยไฟ ขอบคุณมากครับ